ต้องพลีเพื่อไทย
สวัสดีครับ เมื่อกี้คุณหมอวรงค์ได้แตะเรื่องต่างประเทศแล้วก็สหประชาชาติไว้นิดหน่อย ผมขอพูดต่อคุณหมอวรงค์เรื่องต่างประเทศแล้วก็สหประชาชาติสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้แล้วก็การร่วมมือของเรา ในการ ชี้แจงกับต่างประเทศต่อไปนะฮะ คือ เราคงจะจำกันได้ว่า คุณทักษิณ เจ้านายเหนือหัวของรัฐมนตรีต่างประเทศคุณสุรพงษ์ได้กล่าวให้พวกเราทราบว่า UN หรือว่าสหประชาชาติมิใช่พ่อมิใช่บิดา แต่ณวันนี้รู้สึกคุณทักษิณกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เปลี่ยนใจแล้วยอมรับให้สหประชาชาติเป็นคุณพ่อ ก็ดีเหมือนกันฮะรู้สึกว่าจะเป็นคุณพ่อที่มีเป็นฝรั่งมังค่าซะส่วนใหญ่ด้วย ก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าในการที่ทางรัฐบาลยิ่งลักษณ์โดยรัฐมนตรีต่างประเทศหรือว่าที่ปรึกษาของคุณทักษิณคุณนพดลอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศเหมือนกัน จะติดต่อไปที่สหประชาชาติก็ไม่ว่ากัน แต่ว่ามันไม่ได้ป้องกันหรือว่าห้ามปรามมิให้พวกเรามวลมหาประชาชน ได้มีโอกาสติดต่อชี้แจงไปที่สหประชาชาติด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงครับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะไปโกหกพกลมอะไรกับสหประชาชาติ พวกเราทั้งหมดก็อยู่ในวิสัยที่จะเอาข้อเท็จจริงความจริงเกี่ยวกับความเป็นไปในสังคมการเมือง ไทยนั้นไปชี้แจงให้สหประชาชาติทราบ ทั้งโดยลายลักษณ์อักษรแล้วก็ นักการเมืองบางคนก็ได้มีโอกาสพูดจาทางโทรศัพท์หรือติดต่อเป็นการส่วนตัวกับพนักงานของสหประชาชาติที่ทำงานให้กับเลขาธิการสหประชาชาติคุณบันคีมูล แล้วก็ขอทบทวนความจำนะครับกำนันสุเทพของเรา ก็ได้มีจดหมายเปิดผนึกถึงเลขาธิการสหประชาชาติอธิบายว่าทำไมพวกเรา ถึงต้องออกมา เรียกร้องให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกไปจากตำแหน่งหน้าที่และมีการปฏิรูปประเทศไทย นะครับแล้วก็มีพี่น้องชาวไทยอีกหลายหลายคนที่ได้ไปติดต่อกับสำนักงานตัวแทนของสหประชาชาติที่ถนนราชดำเนิน ที่สำนักงาน ESCAP นะครับ แล้วก็เราก็ได้มีการป้อนข้อมูลไปทั้งที่นครนิวยอร์กไปที่นครเจนีวาที่เป็นสำนักงานของสหประชาชาติอยู่ ที่ผมมาพูดอย่างนี้คืออยากจะให้พี่น้องมวลมหาประชาชนทั้งหลายมีความมั่นใจและสบายใจว่า เขาจะไปโกหกอย่างไรนะครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เครือข่ายของระบอบทักษิณกับสหประชาชาติไม่ต้องเป็นห่วงครับภาษาอังกฤษเราก็พอจะเขียนได้พูดได้ ก็ชี้แจงให้เขาทราบข้อเท็จจริงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ผมเองเมื่อ 2-3 วันนี้ก็ได้มีโอกาสพบกับสมาชิกรัฐสภายุโรป จากประมาณสัก10ประเทศ ก็ได้มีโอกาสชี้แจงให้เขาทราบอยู่ตลอดเวลา เมื่อสัก2 สัปดาห์ที่ผ่านนี้เนี่ยผมก็ไปที่ยุโรป5ประเทศ ก็ได้ไปพบกับบรรดาพรรคการเมือง พวกองค์กรวิจัย Think Tank นะครับ องค์กรทางด้านพัฒนาการเมืองต่างๆ ก็ได้มีโอกาสไปชี้แจงกับเขามากมาย ไปพูดอะไรกับเขาครับ อันนี้ก็อยากจะถ่ายทอดให้ฟัง ประเด็นที่หนึ่งก็ได้บอกว่าประชาธิปไตยของเรามันล้มลุกคลุกคลานมา 81 ปี ตอนแรกมันก็ต้องมาเผชิญกับรัฐบาลทหารเผด็จการทหาร แล้วก็ต้องมาต่อกรกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ก็คิดว่าโดยทั่วๆไปก็ขจัดไปได้ทั้งพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็อำนาจเผด็จการทหาร ต่อมามันก็เป็นเรื่องของธุรกิจการเมืองนะครับ หาประโยชน์ 20% 30% จากโครงการต่างๆของรัฐบาล ก็คิดว่าเราได้แก้ไขไปได้ มีรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 นะครับ เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม แต่ว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานั้น การเมืองมันตกอยู่ในอำนาจของระบอบทักษิณทุนนิยมสามาน มันเพิ่งอายุ 10 ปีเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเทียบกับความเป็นเผด็จการที่ฟิลิปปินส์ 30 ปีของมาคอส ที่อินโดนีเซียของซูฮาโต 30 ปี ที่ลิเบีย 40 ปี และที่เกาหลีเหนือก็ 50-60 ปีแล้ว ก็คิดว่าการเข้ามาแล้วก็คงอยู่และจะจากไปของระบอบทักษิณนั้น เทียบกับเผด็จการอื่นๆ แล้วมันสั้นมาก และอันนี้ต้องขอกราบคารวะพี่น้องปวงมหาประชาชนทั้งหลายที่ได้ออกมาต่อต้าน และเราใกล้ที่จะสำเร็จในการที่จะกำจัดระบอบทักษิณทุนนิยมสามานไปแล้วนะครับ ก็ไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินรอ ถึงแม้ว่าจะได้ชุมนุมกันมาร่วม100 กว่าวัน แต่ถ้าเทียบกับพี่น้องที่อินโดนีเซียที่ฟิลิปปินส์แล้วก็อีกหลายๆประเทศในโลกนี้ที่เขาต้องทนอยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการนั้น ก็คิดว่าเราค่อนข้างจะโชคดี เราไหวทันเราตื่นตัวทันแล้วก็ได้ออกมา และนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมได้ชี้แจงกับเพื่อนฝรั่ง ว่าณวันนี้เนี่ยสังคมชาวไทย 65 ล้านคนโดยมวลมหาประชาชน ได้ตัดสินใจอันแน่วแน่แล้วจะไม่ให้มีรัฐบาลเผด็จการ ไม่ว่าจะเป็นทุนนิยมธุรกิจผลประโยชน์รัฐบาลทหารหรือว่าอุดมการณ์พรรคเดียวนี้ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับวิถีทางทางการเมืองและชีวิตและอนาคตของคนไทยอีก ผมมีความมั่นใจว่าเราจะประสบความสำเร็จ และสิ่งนี้ผมก็อยากจะให้ฝรั่งบางค่าเขาได้เข้าใจว่ามันเป็นการต่อสู้เพื่อให้สังคมไทยเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบที่ดีกว่า แล้วก็จะไม่มีเผด็จการประชาธิปไตยจะไม่มีเผด็จการรัฐสภาอีกเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้บอกกับต่างประเทศว่า อย่ามาสงสัยมวลมหาประชาชน นะครับแทนที่จะมาสงสัยเราว่าเราเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าผมบอกว่าไม่ต้อง เพราะว่าการที่ได้มาทนทุกข์ทรมานตากแดดตากฝนอยู่กันนี้เป็นการพิสูจน์แล้วว่าเราต้องการสิ่งที่ดีกว่าในสังคมไทย ผมเลยบอกเขาว่าทำไมยูไม่หันหลังกลับ แล้วก็มองไปที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ว่าเขามีความเป็นประชาธิปไตยอะไรเหลืออยู่บ้าง การเลือกตั้งเมื่อวันที่2ก็โมฆะไปแล้วเพราะฉะนั้นมาอ้างว่ามาจากการเลือกตั้งอีกไม่ได้แล้วครับ อายุของรัฐบาลยิ่งลักษณ์มันก็หมดไป ในการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะไปแล้ว แล้วก็มีคดีทุจริตมากมายไม่เคารพศาลไม่เคารพกฎหมาย แล้วก็มีกองกำลังนะครับไม่ปรากฏนามเป็นเครื่องมือมีขบวนการทางการเมืองที่เรียกว่าเสื้อแดงคอยคุกคามคู่ต่อสู้คู่เห็นต่างทางการเมือง ปรากฏการณ์นะครับพฤติกรรมทั้งหมดนี้ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ภายใต้ระบอบทุนนิยมสามาน หามีความเป็นประชาธิปไตย เหลืออยู่ไม่เลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกกับฝรั่งมังค่าว่าแทนที่ยูจะมาสงสัยพวกเรา ที่เป็นนักประชาธิปไตยที่แท้จริง ยูควรจะหันกลับไปแล้วก็ประณามรัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับอันนี้ผมพูดมาหลายเวทีแล้วก็อยากจะบอกพี่น้องชาวไทยที่นี่ที่ดูจอแล้วก็อยู่ในต่างประเทศช่วยกันไปบอกรัฐบาลพรรคการเมืองในต่างประเทศที่ท่านพำนักอยู่ด้วยว่า ให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับรัฐบาลที่ผิดกฎหมายที่ทำร้ายประชาชนแล้วก็ทำร้ายประชาธิปไตยครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมาย ก็คือจะต้องให้โลกประชาคมโลกทุกประเทศมวลสมาชิก องค์การสหประชาชาติทั้งหมดปฏิเสธไม่ข้องแวะกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์อีกต่อไปอันนี้เป็นภารกิจที่เราจะต้องร่วมกันทำให้สำเร็จครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน เราต้องเรียกร้องทุกประเทศนะครับผ่านสถานทูตที่นี่ ว่ายุติการให้ที่พักพิงกับนายทักษิณชินวัตร ผู้เป็นคดีนักโทษหนีคุกหนีตารางได้แล้วเพราะว่าการที่ท่านเปิดประตูบ้านของท่านให้คุณทักษิณเข้าไปในประเทศของท่านแล้วท่านอ้างว่าเป็นประชาธิปไตย ท่านสองมาตรฐานท่านโกหกตัวเองแล้วก็โกหกนักประชาธิปไตยทั่วโลกอันนี้เราก็ต้องบอกกับต่างประเทศด้วยครับ สองประเด็นแรก เป็นเรื่องมองโลกในเชิง ลบคือให้ประนามยิ่งลักษณ์ ให้ขจัด จำกัดมิให้ทักษิณมีที่ยืนเว้นในทะเลทรายที่ดูไบให้เล่นกับอูฐไปทุกๆวัน แต่ว่าประเด็นที่สาม ที่ผมได้เริ่มเน้นกับเพื่อนประเทศต่างๆนะครับ องค์การระหว่างประเทศรวมทั้งรัฐสภายุโรป สภาของประเทศต่างๆ นะครับทั้งอเมริกาเหนือแล้วก็ในยุโรปก็คือว่า แทนที่ยูจะมาสงสัยว่าเราจะเป็นประชาธิปไตยเต็มใบหรือไม่ ทำไมถึงไม่เอาประสบการณ์ความสำเร็จหรือที่เรียกว่า best practice วิธีบริหารจัดการของสังคมประชาธิปไตยต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาช่วยพัฒนาบุคลากรของเราจะเป็นที่ ศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระต่างๆเพื่อให้เรามีทักษะมีความเข้มแข็งมีความรอบรู้และในขณะเดียวกันก็มีธรรมาภิบาลมีจริยธรรมในการที่จะเป็นนกลไกแล้วก็เครื่องมือสำคัญของสังคมประชาธิปไตยได้ผมก็ได้บอกกับทูตต่างๆที่นี่ ได้บอกกับเพื่อนจากพรรคการเมืองต่างๆในยุโรปและในอเมริกาว่าแทนที่จะมาประณามมาสงสัยอย่างนู้นอย่างนี้มาช่วยให้เราเข้มแข็งเขาเองก็ได้ผ่านวิกฤตการเมืองของเขาผมได้พูดหลายครั้ง นะครับว่าการเมืองที่อเมริกาเมื่อ100 ปีที่แล้วสมัยอัลคาโปน ที่ชิคาโกมันก็เป็นการเมืองมาเฟียมาเฟียคุมนักการเมืองมาเฟียคุมตำรวจผมก็เลยบอกว่าเอาเป็นอัลคาโปน ของชิคาโกเมื่อ100 ปีที่แล้วก็เหมือนกับทักษิณของกรุงเทพณวันนี้ก็แล้วกัน อยู่จะได้เข้าใจง่ายๆว่าเราต้องการที่จะ get rid ทักษิณก็เหมือนเราที่อเมริกาต้องการที่จะเอาอัลคาโปนออกไปจากวิถีทางการเมืองเราไม่ต้องการมาเฟียไม่ต้องการทุนนิยมอำนาจทุนนิยมต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับสามานต่างๆเข้ามาปกครองบ้านเมืองอีกต่อไปเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาผมและเพื่อนๆหลายคนก็พยายามจะโน้มน้าวเสริมสร้างความเข้าใจกับต่างประเทศรวมทั้งกับสหประชาชาติด้วย นะครับว่าให้เขารู้ว่าไอ้ตัวที่มันเป็นมารร้ายเป็นปีศาจร้ายของสังคมประชาธิปไตยมันคือใครกันแน่แล้วผมก็สรุปว่าอย่างนี้ครับ ว่าไอ้ตัวที่มันเป็นเต่าล้านปี เป็นตัวปฏิกิริยาเป็นตัวถ่วงความเจริญก้าวหน้าของสังคมประชาธิปไตยก็คือรัฐบาลยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทยขบวนการเสื้อแดงครับส่วนตัวที่เป็นพวก progressive หัวก้าวหน้าคือพวกพี่น้องทั้งหลายที่เป็นมวลมหาประชาชนครับ เพราะฉะนั้น การต่อสู้ ในเมืองไทยณวันนี้ก็เป็นเรื่องระหว่าง ระบอบทักษิณที่เป็นเต่าล้านปีต้องการยึดมั่นกับระบบการเมืองเดิมๆเน่าๆทุจริตคอร์รัปชันโกงกินใช้อำนาจโดยมิชอบกับพวกเรามวลมหาประชาชน ที่เป็นฝ่ายก้าวหน้าเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าที่ทางฝ่ายรัฐบาลโดยรัฐมนตรีต่างประเทศจะไปขอให้สหประชาชาติเข้ามาไกล่เกลี่ย มันไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาที่จะต้องมาไกล่เกลี่ยระหว่างรัฐบาลน้ำเน่าไดโนเสาร์กับมวลมหาประชาชนของหัวก้าวหน้าเป็นนักประชาธิปไตยครับ สิ่งเดียวที่สหประชาชาติจะสามารถจะทำได้ก็คือว่าช่วยบอกให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ออกไปจากเวทีการเมืองของประเทศไทยแล้วก็ถ้าจะรับไปอยู่ในต่างประเทศเป็นผู้ลี้ภัยการเมืองก็จะยินดีและขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เพราะว่า สหประชาชาติเขาจะเข้ามาได้ มันต้องมีสงครามกลางเมืองต้องมีการฆ่ากันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาอะไรดังที่ได้เกิดขึ้น จะเป็นที่ซูดานแล้วก็อีกหลายๆประเทศในแอฟริกา นะครับในตะวันออกกลางอะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่มีสภาพการเช่นนี้ไอ้ตัวประเด็นปัญหามันมีคนอยู่ประมาณ 200-300 หรือ 500 คน ที่อยู่ใน นามของพรรคเพื่อไทยกับกระบวนการเสื้อแดงแล้วก็ข้าราชการเร็วๆอีกไม่กี่คนในกระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับข้าราชการนอกแถวรวมๆกันแล้วมันก็ไม่กี่พันคนครับไอ้นี่มันเป็นอุปสรรคของสังคมไทยความขัดแย้งมันก็ไอ้ทัวพวกมารร้ายของสังคมเท่านั้นเองสิ่งต่างๆเหล่านี้ เลขาธิการสหประชาชาติมิตรประเทศต่างๆเขาเริ่มมีความเข้าอกเข้าใจผมก็อยากจะให้พี่น้องมวลมหาประชาชนสบายใจได้ครับเรื่องต่างประเทศไม่ต้องห่วงและที่สำคัญที่สุดเป็นประโยคสุดท้ายคือนี่มันบ้านของเราเราอยากจะจัดบ้านให้มันดีงาม พวกมึงไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจก็ช่วยไม่ได้เพราะบ้านของเรานะครับเราจะจัดบ้านของเราให้มันสวยงามเป็นประชาธิปไตยเต็มใบนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ